นี่มองแก้ไขดิ
มาตามน้าจอยฮอดหน้าแน่อ่ะลุงเฮงพูด หนูไม่ค่อยพูด หนูปวดคอ เก็บคอ
เอา ไม่ได้เก็บคอ
หนูไอ
เอามือนี้อ่าพ่อเฮงนะครับ ผมกับทีมงานกับสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ
แม่น้องระดาบ่ได้มาเลย
มาตาม
มื้อนี้แม่น้องระดาทำงาน
มาตามโค้งสุดท้ายของหน้าจอยกับน้องแทนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี่เป็นวันพระปกติแล้วกัน หลังวันพระมือหนึ่งก็สิมาตามกันนะครับอืมอยากมาถามแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับน้าจอยฝันไปเนี่ย ได้ได้บ่ฮอดนี่โค้งสุดท้ายเฮา
อันได้ฝันอยู่ได้สิได้แตะของน้องแท่นนั่นน่ะ
อืม
ฝันฝันว่ามีเด็กน้อยผู้หญิงผ้าอ้อมอ้อมขางวัดมาก็เลยว่านี่ อยู่ในนี่ล่ะอิบ่รู้จักอิหยังอยู่ในนี่ก็เลยคิดว่าโอ้เพิ่นให้เลขบ่เลยสิเลยว่าวันพระอันยามแลงสิพาน้องแท่นมาเอาเลข
ไปไปซี่อยู่ไสนี่อยู่ในนี่
ไปสิอยู่ต้นสำสาข้างอันข้างดอนต้นบักใหญ่มันเป็นต้นเก่าๆเลยดิ
ต้นต้นไม้โบราณเอาเจ้าเจ้าคือบ่ไปเบิ่งแหน่บ่มีเลขบ่น่ะเจ้าไปเบิ่งแล้ว
บ่ไปเบิ่ง
ย้าน อืมบอกให้ไปเบิ่งอยู่ต้นไม้แต่ว่าเจ้าบ่ไป
บ่บ่ บอกว่าให้ไปเบิ่งอยู่ในนี่
อยู่ในดอน
แม่น
อ๋อ ให้ไปเบิ่งอยู่ในดอน แล้วมื้อวันพระมื้อวานนี่ที่ผ่านมาน้องแทนแอ่วไปบ่น่ะ
แม่นน่ะ
แอ่วไปคือเก่า
แม่น
อันเราบ่ได้แอ่วไปหาปู่พญานาคบ่
บ่เลาอันเลาบ่ค่อยเข้าไปแล้วว่า อันบ่เพิ่นบ่บอกเพิ่นว่าจั่งซี้แหมบ่บอก
อ๋อโอ้โอ้โอ้เข้าใจแล้ว
โอ้เพิ่นบ่บอกปู่
บ่บอก
ปู่พญานาคกับปู่อันปู่กับย่าเพิ่นจำศีล
อืม
แม่นบ่บอก
เข้าพรรษาเพิ่นจำศีลเพิ่นบ่บอกแม่นแม่นเพิ่นบ่บอก ถ้าออกพรรษาเพิ่นจั่งบอก
แม่นบ่บอกว่าจั่งซี้แหม
อืม
ไปนี่
คันไปหาปู่ขาวจั่งได้
แม่นค่ะ
ไปหาปู่พญานาคบ่ได้ โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเราก็ลืมอีกเนาะงวดก่อนก็ถาม
งวดว่าหันก็ไปหา
อืม
งวดได้147น่ะก็ไปก็ก็ไปหาปู่ขาวนี่ล่ะ
แม่นมันได้ออก41เนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าแม่น140นี่มันเต็มเลยเนาะสามตัวโต๊ดอันนี้มันเป็น 147
ผิดผิดเลขเจ็ดกับเลขศูนย์บ่
แม่น
แม่นมันก็ยังจับเราก็ตัดให้ได้เนาะ
อืม
แม่นจ้ะ
จอย
มันนี้ทั้งพี่ไล่สดนะครับเด้อ
อืม
ยันยันพี่น้องไปซื้ออันข้างบ้านบ่ทัน
กลางบ้านว่าซั่น
ญาติไปเที่ยวข้างบ้านบ่ทันนะครับมื้อนี้
ตอนเย็นๆน่ะ
ไล่สดให้เลย ตอนเย็นๆก็อย่าลืมไปข้างบ้านเพื่อนบ้านเฮานำนะครับ
น้องแทนเนาะบางครั้งก็มื้อนั้นที่ช่วงที่นนทิยาไปเพิ่นจับปิงปองที่ช่วงที่ว่าไปวัดไปไปโรงบาลไหม
แม่น
น้องแทนจับเข้าสามตัวพุ่นเนาะน้อยแตกสามตัวพุ่นน่ะสองห้าอิหยังเนาะน่ะจอยมื้อนั้นเนาะ
อืม
สองห้าเก้า
สองห้าเก้าเนาะออกสามตัวเลย ตอนเย็นๆนะ
แม่น
ค่ะเพิ่นไปจับปิงปองกับปู่ขาวหมู่บ้านนี่ไปจับแล้วมันบ่น่ะ
แม่นค่ะ
เพิ่นจับได้ตัวใด
ตัวแรกจับได้เลขเจ็ดตัวที่สองจับได้เลขหนึ่งตัวที่สามจับได้เลขเก้า
ตัวแรกเป็นเลขเจ็ด
แม่น
แรกเป็นเลขเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
งวดที่ผ่านมานี่เป็นสี่อิหยังก่อนนะจอย
หนึ่งสี่เจ็ด
เออหนึ่งสี่เจ็ดเนาะหนึ่งสี่เจ็ดงวดนี้เป็นเจ็ดหนึ่งเก้าแต่ว่าสินวังหันเพิ่นไปจับเจ็ดศูนย์สองพี่น้อง มันไปออกเล่าวสี่ศูนย์สองเนาะนะจอยเนาะที่
แม่น
FC มันฝากเงินมาให้ค่ากับเขาวบางทีเขามาทายสองสามหมื่นบ่ลุง
อืม ไปออกเพื่อนบ้านเลย
แม่นออกเพื่อนบ้านแล้วนี่แหละ
เดี๋ยวเพื่อนบ้าน
FC ถึงให้ตามไม่เพราะว่าสินนี่เพื่อเป็นรัฐบาลไทยนะแม่เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่
แม่นค่ะ
เป็นสินสุดท้ายเนาะเป็นรัฐบาลไทยเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
สินแรกมักจะเป็นเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
เป็นประเทศลาว
แล้วสินแรกเรามักเพื่อนบ้านจ้ะ
อ
อื
ื
ม
มให้ทุกอย่างเนาะน้องแท่นนี่เนาะ
ให้ ให้ทั้งบ้านแน่โอ้ย ให้เพื่อนบ้านแน่ ให้ในประเทศไทยแน่
เพิ่นให้ค่ากับเขาวเดี๋ยวเราต้องตัดให้เป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเก้าเป็นหนึ่งเก้าเอ้ยมากอยู่ได้นี่เจ็ดเก้ามื้อนั้นนนทิยาไปถ่ายคลิปบ่แม่นซินนี่เด้อซินซินแรกไปเห็นอยู่หัวเข้าผู้เก้าเจ็ดตัวบักใหญ่เลยได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สี่ใบ
แม่นค่ะ
เก้าเจ็ดเห็นอยู่หัวเข้าเพิ่นหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้าตัดให้เป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าน้าจอยเจ้ามักตัวใดน้าจอยส่วนตัว
ส่วนตัวติมักเจ็ดเก้าหลายนี่แหล้ว
มักเจ็ดเก้าน้องแทนน้องแทนนอนบ่น่ะ
จ้านอน
น้องแทนนอนน้องแทนบ่ได้มานำเด้อบ่บ่เห็นพระเอก
อันนี้ อันนี้น้องแทนเพิ่นจับลูกปิงปองเนาะ
แม่นค่ะ
จับปิงปองอยู่ อยู่อยู่หน้าภูเขา วันที่ผ่านมาสินโค้งสุดท้ายเพิ่นจับได้หนึ่งสี่เจ็ดเลขออกสี่หนึ่งแล้วสินที่ผ่านมานี่เพิ่นไปจับปิงปองได้เจ็ดศูนย์สองไปออกประเทศลาวสี่ศูนย์สองพ่อแม่พี่น้อง FC แล้วสินนี่เป็นโค้งสุดท้ายนะคะน้องแท่นจับให้เจ็ดหนึ่งเก้าเขาตัดให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าหน้าจอยส่วนตัวหน้าจอยหน้าจอยมากเจ็ดเก้าหน้าจอยกับบ่ฝันอีกแมันบ่ค่ะ
บ่ค่ะฝันฝันแต่แต่ก่อนมื้อนั้นล่ะเลยพาน้องแทนเขาไปจับ
อืมที่เขาบอกว่าเลขอยู่ในนี่
แม่นค่ะ
ที่ว่ามีเด็กน้อยผมจุกเขาบอก
แม่นค่ะ
อะแล้วพ่อบ้านไปทำงานพ่อบ้านบ่ได้มาบอก
บ่ค่ะเลาบ่ได้มา
เราอยู่วัดป้าเพิ่นจุดถูกไป
ลองลองถามยาย
แล้วของน้าจอยบ่ได้บ่งวดนี้บ่ได้
บ่ได้ค่ะ
โค้งอยู่ใต้
เพิ่นบ่ฝันแหมมื้อวานมื้อก่อนเฮามาถามที่เพิ่นว่าได้ผีบอกเพิ่นว่าเลขออกอยู่นี่เด้เพิ่นได้53มันบ่น่ะ
อืม
แม่นค่ะ
ของน้าจอย53อันนี้ของน้องแทน บางท่านบางคนเพิ่นก็ว่าหลายคลิป แยกแยะเด้อพี่น้องเด้อของน้องแทนมันสิมีคลิปแรกกับคลิปที่สองเนาะ
ค่ะ
ศีลแรกกับศีลสอง
ค่ะ
เพราะว่าของน้องแทนส่วนมากมันก็เป็นบางที่ก็เป็นรัฐบาลไทยคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งสิเป็นเพื่อนบ้าน
ค่ะ
อ่าของน้าจอยถ้าน้าจอยเพิ่นฝันเพิ่นก็จะบอกถ้าเพิ่นบ่ฝันก็คือ
นี่พี่น้อง
เป็นของลูกเพิ่นเนาะ
ค่ะ
นะคะบางคนจะงงว่าคือหลายคลิปมันบ่แม่นมันเป็นของแม่กับของลูกเนาะ
ก็
ค่ะ
มันก็มีหลายพี่น้องหลายท่านหลายคนเนาะบางคนเพิ่นก็มักเพื่อนบ้านจังซี่แหมเพิ่นว่าอั่นถ้าแต่รัฐบาลไทยอะไรมันโดนเพิ่นว่า
แม่น เพิ่นซื้อ
เอาของน้องแทนมาไปเพื่อนบ้านนำจังซี่นะครับ
บ่หลายเดะ เพิ่นซื้อเพราะเป็นสีสันบันเทิงก็ถือเพิ่นก็แบ่งค่ากับข้าวมาให้น้าจอยก็แค่นั้นเดะเพิ่นบ่ได้ซื้อหลาย
อืม แม่น
แต่ว่าเจ้าบ่ได้ซื้อแม่นบ่อัน อันประเทศลาวเจ้าก็บ่ได้กินตำไทยตำลาวแม่นบ่
จ้ะ
จำ
เจ้าซื้อแต่รัฐบาลไทยบ่น้าจอย
แม่นซื้อแต่รัฐบาลไทย
อืมเพิ่นจับแล้วเพิ่นว่าจั่งใดแหน่น้องน้องแทน
จับแล้วตบมือว่างวดนี้
ฮะ
ฮะ
จับแล้วก็ตบมือ
ตบมือพร้อมอ่า
เอ้าบ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่น่ะ
จับ จับแล้วก็ตบมือ ตบมือ คัดคัดมาดูไข่ มาดูไข่คัดมาดูไข่
อืมเว้าไทยพร้อมอืมโอ้ไป
แม่น
อืม
สามคนแม่ลูก
แม่น
อืม
จับจับได้แล้วก็ตบมือเลย
อืม แปลกเด้อเนาะเอาแล้วงวดที่ผ่านมาที่เพิ่นจับ702นี่ที่มันออกลาวเพิ่นตบมือบ่
เพิ่นอั่นเพิ่นมีแต่เอิ้นอ้ายเพิ่นมาเบิ่งมาดูไข่ มาดูไข่เร็ว
อืม
ๆมาดูไข่
แล้วงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายที่เพิ่นไปจับ147เพิ่นตบมือบ่
บ่ค่ะเพิ่นเพิ่นมีเพิ่นมีแต่ว่าสาธุเพิ่นว่า
เอ้าลูกเจ้านี่แต่ละแต่ละศิลนี่แปลกเนาะเพิ่นเว้าบ่คือบ่อยู่หม้องเก่าเนาะเพิ่นเว้าแปลกๆ
ตอนอันตอนได้147น่ะ อัน อันปู่ให้หรือยังเลยถามให้เลยให้แล้ว ให้ในไข่นั่นวะ
อืมแปลกเนาะลูกเจ้านี่
อืม
คันถาคันถามคันถามเล่าบ่รู้เรื่องเด้
อืม
อา
ต้อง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 ถามไทย
ต้องเว้าภาษาไทย
แม่นภาษากลาง
อืมต้องเว้าภาษาไทยเขาจึงสิเว้ารู้เรื่อง
แม่น
แล้วหมู่บ้านตบมือเขาเว้าไทยบ่
เว้าไทยอยู่ค่ะ มาดูมาดูมาดูเร็วคัดมาดู
อืม อืม แปลกเนาะ
มาดูมามาเอิ้นอ้ายแล้วเอิ้นอ้ายมาเบิ่งแล้วก็ตบมือแล้วก็ยิ้มตัวบัดนี้
อื
อืม
ม ว่ามันเลขเขาแล้วบ่ลุง
เข้าแล้วก็เป็นซั่นเนื่องจากอาการที่ว่านี่
มาดูมาดูเร็วมันว่า
เออเนาะ
เพิ่นก็ดีใจเพิ่นตบมือ
โอ้ยให้ FC โชคดีถือสามตัวตรงๆน้ำจักงวดได้เด้อนะจอยน้องแท่นไปซื้อสารกับปูขาวขอจับปิงปองอยู่หน้าองค์ปูขาวนะคะ
เลขเข้าเนาะ
ได้เจ็ดหนึ่งเก้านะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ คลิปแรกเอ่อโค้งแรกที่เพิ่นไปจับได้เจ็ดศูนย์สองเลขออกประเทศลาว402 นะคะ อันนี้อาจจะเป็นรัฐบาลไทยหรือเป็นเพื่อนบ้านตอนเย็นๆกับบ่มีผู้ใดรู้นะคะ ทางช่องเฮาไทยทำให้เป็นแนวทางหาสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเป็นบ่ค่ะคุณลุง
ครับอ่าลองเบิ่งนะครับ
คุณลุงทำไมไม่พูด
ค้าเฮ็ดอันนี้อยู่ <laughs> ยุงหลายทาง
วันนี้แม่น้องระดาบ่ได้มาแม่น้องระดาไปทำงาน
เออ
เจ้านายเพิ่นว่างานหลายให้ไปจัดของซอยโทรมาด่วนๆก็เลยบ่ได้มานำกัน
อืม
ถ้ารอตอนเย็นๆก็ย่านฝนเนาะ
จ้า
ตอนเย็นเอายากพี่น้องหน้าฝนฝนตกดีดีอยู่บ้านนนทิยาหมู่บ้านกับไฟดับ
แม่นไฟดับ
ดีแล้วคลิปแล้วไฟดับพอดีเมื่อวานนี่อยู่ทางบ้าน FC ไฟดับบ่เนาะเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ ที่ให้การติดตามที่ให้ทุกกำลังใจนะคะแม่นบ่ลุง
จ้า จ้าดิ
ลุงจะมาไอ้ไก่จะได้ค่าน้ำมันไปเทียบว่าเจ้าคือมันมาแท้
บ่ได้ก็ย้าว่าแต่พี่น้องเพิ่นโชคดีซับนั่นล่ะก็เออก็ดีใจแล้ว เพราะว่า FC เพิ่นโชคดีเนาะก็แสดงว่าเฮาได้ แสดงบทบาทอีกบทบาทหนึ่งคือเป็นการเป็นสื่อนี่ล่ะ
อืมเพิ่นให้มาตามก็มาตามนั่นแหละให้มาตามก็มาตามหน้าที่แหละน้าจอยเจ้าเบื่อบ่ข่อยไป
อืมแม่นเฮาบ่โชคดีเฮาก็เออเพิ่นให้มาตามเนาะ เฮาก็ทำหน้าที่ของเฮานะ คันเบื่อก็บอกเด้อที่เซามา
ข่อยย้านจะว่าเปิดแล้วผู้เจ้ามายังดูทางหน้าข่อยเป็นโศกย้อนเจ้านี่ล่ะ
ตามอยู่สิล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
มา นะคะน้าจอยเพิ่นก็เป็นคนดีดีค่ะเพิ่นบ่แพงได้เลขมากก็บ่แพงโทรมายามใดก็มีแต่ว่าได้แล้วก็มานะคะนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่เอามาแบ่งปันงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของน้าจอยของน้องแทนนะคะ
ค่ะ